สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
หนุ่มรอมาจากไหนเนาะ สามรอเลย
อ๋อ มาจากไหนครับนี่
ไปเจ้าครับ
หอยดาอ๋อ
โอ้ยที่ว่าเป็นเจ้าของอู่แม่นบ่จำได้แล้วเอาเมื่อนั้นมาเบิงมาเบิงรถหรือยัง
อ้าว
มาแล้วครับ
มื้อนี้มามาอะไรมาเอารถหรือยังไง
ไม่ผ่านครับ
ไม่ผ่าน
อ้าว อ่ะสวัสดีครับ
ติดอะไร
พอดีว่าแกตอบรายได้น้อยไปค่ะทีนี้ว่าแล้วน้าแกคือเดี๋ยวน้าแกสะดวกซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
โอเค
ผมโกหกไปเป็นไงผมก็เลยไม่ผ่าน
เอา เอาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไอ้ไอ้เฮาไอ้เฮาตัวว่าเป็น
ครับ
<laughs> ตัว
เราพูดพูดแต่ความจริง
เออเลย
คือ
ตัว
คือตังมีนะแต่แบบก็กูเท่าเนี้ย
ครับ แล้วผม
ตัวไม่เป็น
เออ
ก็เลยไม่ได้เป็นหนี้จ้อย
รายได้วันละสองพันหักค่าใช้จ่ายแล้วก็เดือนละหกหมื่นแล้วครับ
เออก็
ไม่ผ่านกูอีกโอ้ยให้เป็นแสน
นั่นน่ะดิ เออ
โอ้นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ครับครับครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณน้าดูให้นะเออ
เราตัวไม่เป็นเนาะโอ้ย
ตัวว่าเป็น
เอาไม่เป็นไรยังไงขอโทษด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวให้ดูแลต่อ
เรามันตรงๆ
ครับ
ยังไงก็ต้องได้เป็นหนี้จนได้แหละ
มาลูกค้ามาดูรถอะไรเอารถอะไร
ดูเป็นตอนเดียว
อ๋อ
คอกเผาลอย
โอเค อ่ะแล้วทานข้าวมายังครับ
ยังครับ
เอาสั่งเลย
วันนั้นวันนั้นวันนั้นทานข้าวแล้วครับไม่ได้กิน
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวปลอบใจก่อน
เออ
วันนั้นกินไปแล้วแต่วันนี้ยังไม่ได้กิน
นะ เอาอันนี้เอาให้เต็มที่เลย
เออ
แก้แค้นรอบที่แล้วด้วย เออโอเค
เนี่ยตัวจริงครับเนี่ย
โอเคขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวดูแลต่อนะ
ค่ะ
อ่าโอเค อ่ะโอเคครับเดี๋ยว ไปดูกันว่าแค่นี้จบแบบไหน
รอบแรกไม่ผ่าน
รอบแรกผ่าน
รอบรอบสองไปหิ้วเพื่อนมาต่ออีก
รอบรอบแรกผ่านตอบรายได้น้อยไป
ผ่านอยู่แหละแต่มันไม่ไม่ถึง
ไม่ถึงยอด
ไม่ถึงยอด
คือบางบางทีเข้าใจแหละเข้าใจทั้งสองฝ่ายบางทีเข้าใจไฟแนนซ์นะเขาก็ต้องอนุมัติตามเกณฑ์แต่จริงๆลูกค้าบางทีอะรายได้เท่านี้จริงแต่เขามีรายได้อื่นเสริมอะ
เออ เออ เออ
คือเขาผ่อนได้แต่ว่ามันก็ต้องดูความเป็นจริงตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์นะตรงเนี้ยก็ต้องก็ต้องบอกลูกค้าแหละว่า ต้องเตรียมตัวมาดีพร้อมฟิตมาให้พร้อมในการตอบต้องอย่าพูดจาอึกอักอึกอักบางคนอ่ะมันคือเรื่องจริงแหละแต่พอมีคนโทรมาสอบถามมันแบบมันแบบอึกอักอึกอักอะเออตื่นเต้น
อ่า
มันไม่ได้เพราะว่าเราต้องตอบให้มันมั่นใจเพราะเขาจับอาการกิริยาทั้งหมด
อืม
อันนี้คือเป็นเรื่องที่เราพูดเดี๋ยวเราไม่ได้สอนให้โกหก
อืม
เราสอนให้พูดเรื่องจริงนั่นแหละแต่ว่าเราต้องมีเสียงที่มั่นใจน้ำเสียงที่มั่นใจเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยบางทีถ้าเกิดเขาจับได้ว่าเราไม่มั่นใจหรือพูดแบบกระตุกกระตักอ่ะ นั่นแหละแต่อาจจะโดน reject เลยนะมีโอกาสเป็นไปได้นะยังไงก็ฝากด้วยครับกับบิ๊กสระแก้วเสียงรถซิ่งครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วแล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มเฮียพลสั่งลุยซ่อนน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ